สวัสดีเพื่อน FC โชคดีชาแนลทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับ ช่วงนี้ก็ เลาะหาคลิปก่อนนะครับ ก็ถือว่าใกล้วันแล้วเนาะ ก็ยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับ เพื่อน FC นะครับ ส่วนใหญ่ก็ ที่เล่นรายวันเนาะก็มีโอนทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ จะมากจะน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะ เพราะถ้า9 บาทเนี่ยก็ถือว่า ก็ค่อยๆทำไปนะครับเนาะ เอาที่เราไม่เดือดร้อนนะครับ ก็ถือว่าอย่ามองว่าเป็นเงินเล็กน้อยเนาะเพื่อน FC ก็ ไม่ เราค่อยๆเก็บสะสมไปนะครับเนาะ3 งวดนี้ก็น่าจะพอ ช่วยได้บ้างนะครับ สะสมนะครับเป็นพระป่า เป็นกฐินสมทบ สร้างโบสถ์นะครับเนาะ เดี๋ยววันนี้มาตาม สมบัติเนาะ แม่ฝันเขาใช้ได้ทีเดียวนะครับเนาะ สวัสดีครับสมบัติ
สวัสดีครับ
โอ้โหยังไงวันนั้น ไอ้อะไรนะหมาไปกัดทะเบียนเหรอ
ครับ
โอ้โหมันไปกัดทะเบียน
กัดทะเบียน
เหรอ
เราไปทำงานเป็นช่างฝ้าครับ
อ๋อ
เป็น ช่างฝ้าฉาบเรียบไปฉาบ แล้วเลิกงานตอนเย็นพอดี
ครับ
หมาไปกัดทะเบียนกัดไอ้ กรอบทะเบียนเป็นรูปของปิกาจู
เหรอ อ๋อพี่กระจู
การ์ตูนปิกาจู
อ๋อ
หมาไปแทะสองข้างเลยครับ
เหรอ
ครับ
แล้วปรากฏว่า
มันออก701
งวดทะเบียนอะไรครับ
ทะเบียน3701ทะเบียนรถตัวเอง
อ๋อ มาเอาออกอะไรนะลาวพัฒนาเหรอวันนั้น
ออกลาวพัฒนา
โอ้โห มา3 ตัวตรงๆเลย
ครับผมแต่ตัวเองถูก2 ตัว ไม่ได้เล่น3 ตัว
โหเนาะ FC เนาะก็ถือว่าเป็น
ครับ
เซนส์หวยได้เนาะหมาไปกัดทะเบียนเนาะ
ครับ ครับ
แล้วยังไงครับความฝันได้ข่าวว่าโอ้มีประเด็นน่าสนใจ
แล้ว ฝัน เมื่อคืนเอง ฝันว่า มีคนมาขอหวยตัวเอง
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงครับ
อ๋อ
คนนั้นเป็นผู้หญิง เขามาขอว่าผมเป็นคน ให้หวยถูกนะให้หวยชอบถูกวันนี้นะ
อ๋อ
เลยเขา มาขอ แล้วเราบอกว่าให้ไปแล้ว ให้เลข24
อ๋อ
ว่าให้ตั้งแต่เมื่อวานไปแล้วไม่ไปแทงเอาเขาบอกว่า มาขออีกวันหวยออกว่าจะเอา3 ตัว เขาบอกว่าจะเอา3
อืม
ตัว
ครับ
เราเลยบอก ไปว่า724แทง27กับ24ไป3 ตัว724เล่นแค่นี้ก็ถูกแล้ว
อ๋อ
ครับผม แล้ว เขาก็ เดินจากไปเลยในฝันนะ
อืม
ครับเขาใส่แว่นตาด้วยเหมือนคนมีฐานะนะ สงสัยคนล่าหวยแน่นอนเลย <laughs> ครับผม
อืม <laughs> อ๋อ คือเหมือนประมาณว่าเขาได้ยินว่าฝันแม่น
ครับผม
อ๋อก็เลยมาขอหวย
ครับผม
อืม
แต่ฝันเป็นตัวเลขเลย
เหรอ
ครับถ้าฝันเป็นตัวเลขแบบนี้ ถ้าเข้าเต็มๆเลยนะ
อืม
ไม่เคลื่อนเลย
อ่า
ครับผมฝันแบบนี้เอง
ครับ โอ
ฝันเรื่องสั้นๆแบบนี้
้ แต่ว่าผู้หญิงในฝันนี้เคยเห็นไหมไม่เคย
ไม่เคยครับแต่งตัวเป็นสุภาพสตรีแต่งตัวเหมือนพวกคุณหญิงคุณนาย
อืม อืม
ชอบหาหวยแบบนี้นะ
อ๋อ
ครับ หาหวยเหมือนไปสร้างวัดวารามอะไรสักอย่าง
อ๋อ
แบบนี้
ครับ
ครับ
อืม โอ้เนาะก็ถือว่า เราก็เลยบอกเข้าไปเลย
บอกเขาไปเลย
อืม เอ๊ะ และไอ้ที่ว่าให้ไปแล้วเคยฝันก่อนไหมหรือไม่ฝัน ก็
มันก็ฝันอย่างอื่นแต่ฝันไม่เป็นตัวเลขครับ
อ๋อ อ๋อแต่ในฝันก็เพิ่งฝันเห็นว่าเขามาขอแต่ในฝันสมบัติก็เหมือนว่าเอ้ยให้ไปแล้วใช่ไหม
ฝัน ครับผม ครับ
อ๋อแต่จะมาเอาสามตัว
ครับมาเอาสามตัวเอง
อืม อืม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  ก็อ่ะย้ำตัวเลขอีกทีเนาะก็ถือว่าฝันง่ายๆหวยฝันจะไม่ยาวหรอก
ครับ ไม่ยาวครับ
อ่า
ฝันว่าวันแรกให้เขา24เขามาขออีก
อืม
ให้สามตัวบอกว่า เอา27ถ้าบวกเป็นสามตัวก็ สองล่าง27พวกนี้บน24ก็724ไปเลย
อื
<laughs> บอกแค่นี้เองคุยบอกเขาแค่นี้ก็
ม 5 2 4ก็อ๋อถ้าจับรวมตัวกันก็
ครับผม
724
ครับ เราก็ให้ไปเราก็เดินเหมือนเดินกลับบ้าน
อ๋อ
<laughs> แค่นั้นเอง
ครับ
ครับในฝันนะ
อืม อ๋อถ้าปกติถ้าฝันเห็นตัวเลขอย่างนี้มีลุ้นใช่ไหม
ครับมีลุ้นแน่นอน
อืม
โอกาสมี
ครับ
ครับ ก็ฝันแบบนี้เรื่อยๆที่บอก
อ๋อ
FC ไปครับผม
เออเออ เนาะ
ฝันแบบนี้ฝันไม่ยาว
อืม ครับ
เป็นคนฝันสั้นๆแต่มัก
ครับ ถ้าออกก็ออกเลย
ถ้าเอาก็เข้าเลย
เข้าเลยเนาะ
เข้าเลย
อืมเอาละครับเพื่อน FC ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณสมบัตินะครับที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญนะครับให้กับเพื่อน FC นะฮะรอบนี้ก็ร่วมบุญกฐินสมทบสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับยังไงเพื่อน FC ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะ ว่าจะไปตรงกับที่ไหนอย่างไรนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เก็บติดตามนะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับแหม นานและที่สมบัติไม่ฝันเห็นตัวเลขอย่างนี้ เรามาลุ้นกันว่างวดนี้ จะเข้าหรือเปล่านะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณสมบัตินะครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ